ບິດງູมาบิด
โอ้ย งัว สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนาง Channel สบายดียามแลงเนาะทุกคน นี่ ตอนนี้ฟ้าอากาศที่แบบว่าแปรปรวนแฮง แบบมืดครึ้มอยู่ <laughs> ตลอดเวลา แลงๆ มาแล้วครึ้มแล้วทุกคน วันนี้นางสิพาทุกคนมาเฮ็ดกินคือเก่านะทุกคน มื้อนี้จะเฮ็ดเมนูป่นปลานิลใส่มะเขือเนาะ มื้อนี้จะบ่ได้เฮ็ดนำอีแม่ จะเฮ็ดกับอ้ายบินนะทุกคน ตอนนี้ได้ส่วยข้าวไปแล้ว แล้วก็ได้ค้างหม้อไปแล้วนะ แล้วเราก็ได้ซื้อปลานิลมาแล้วกับมะเขือ ไปเบิ่งมา ตอนนี้เนาะ เราก็ได้ค้างหม้อไว้แล้วเนาะทุกคน เสียงมันก็อยากน้องๆ แน่เนาะ เพราะว่าฝนตกแบบปรอยๆ นะ ช่วงนี้ฝนตกดุขนาดเลยเนาะทุกคน ทางฝั่งไทยฝนตกบ่ หรือว่าไผที่อยู่ทางลาวเนาะ บ้านพวกเพิ่นฝนตกบ่ แต่ว่าบ้านนางนี่ฝนตกเกือบทุกมื้อเลย
ก็คือไทยกันจ้ะ ภาษาไทย
นี่เราก็ได้ค้างหม้อไว้แล้ว แล้วเราก็จะเอาหัวสิงไคลง
สิตัวปลา
ตัวปลาแหน่ ตัวปลานิล นิลโต
มีสัก
โตหนึ่ง เฮาสิแจ่วเนาะทุกคน นี่อีแม่บ่อยู่ มาเฮ็ดสองอ้ายน้อง โตใหญ่เลย ให้อ้ายบินคั่วปลา เจ้าคิดอยากว่าจะซื้อมาเฮ็ด โตเลย เดี๋ยวนี้อัน
โต 20,000
มันขึ้นราคาเนาะ อ๋อ สิใส่หม้อ
โลนึง 40
แต่ก่อนโลนึงเท่าไหร่
โลนึงเท่าไหร่ โลนึง 27,000
แต่ก่อนโลนึง 27,000 เนาะทุกคน เดี๋ยวนี้โลนึง 40,000 ขึ้นมาแบบหลายครึ่งเลย โอ้ย ได้ยินเสียงฟ้าฮ้อง
27 30 ปกติ ประมาณ
คันอันตัวที่นางไปซื้ออยู่ข้างค่ะ โล 22 บ่ โล 20,000 นี่แหละ แต่ก่อนหั้นนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่ฮู้คือกันเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจบ้านเมืองเขาเปลี่ยนไปเกือบทุกมื้อเลย แบบอีหยังอีหยังก็แพงไปเบิดหั้นนะ ช่วงนี้ด่านเปิดแล้ว เห็นคนไทยมาหลิ้นลาวหลายเลย มาหลิ้นช่วงนี้ก็จะแบบ เป็นหยัง จะดีเนี่ย เพราะว่าค่าเงินกีบมันอ่อนค่าลงหั้นนะ แต่ว่าค่าน้ำมันจะแพงกว่าอยู่ไทย นะ แต่ว่าน้ำมันอยู่ไทยค่ะบ่แพงนะทุกคน แต่ว่ามาลาวแล้วน้ำมันมันจะแพงกว่า แต่ถ้าว่าเอาเงินบาทมาแลกเป็นเงินกีบนี่มันก็ได้ดีหั้นแหละ มันกำไร เพราะว่าค่าเงินกีบเราอ่อนค่าลงนะ
ใช่บ่หัว
สำหรับไผ ใช่แล้ว
เอามะเขือใส่มัน
สำหรับไผที่อยากมาเที่ยวลาวเนาะทุกคน ทุกคนเราได้ค้างหม้อไว้แล้วเราก็เอาหัวสิงไคลงแล้วก็หลังจากนั้นเนาะเราสิเอามะเขือลงเราก็จะผ่าเป็นเปี้ยงเป็นเปี้ยง
เอาลงแล้วบ่ ใส่
แบบบ่แม่นผ่าเป็นเปี้ยงดอก ผ่าสี่เหลี่ยมหั้นนะ เอาลงไปต้มเลย อัน
นี่นะ
คนอื่นก็จะก็ต้มแบบนี้ดอก คือว่าอันนั้นเอา
กระต้มคือเดียว กระต้มมันมีอะไร
จี้เอาบ่
บ่ ต้มใส่
ต้มใส่กันเลยเนาะทุกคน
เก็บพูดกับจี้
บ่
เอาเผ็ดๆบ่
<laughs> แล้วแต่
มันจะเป็นตาแซ่บแน่ อีพ่อไปอยู่เด้อ
จ้ำมักเผ็ดนะทุกคน
ก็ได้
จ้ำมักเผ็ดแล้วก็
หมกบัวแดง
บัวแดงจี่เนาะ ตัวนี้เราจะจี่เอา
ที่
หลังจากที่หม้อฟดแล้วนะทุกคน เราก็เอาปลาแดกลงเลย
เนี่ยคือฟูครับ
<laughs> ตองนะ ตองทุกครั้งก่อนจะเอาปลาแดกลง ปลาแดกตัวที่มันดิบนะทุกคน มันจะมี
นะครับจะป่าลง
เหยื่อมันอยู่นั่น เอาปลาลงนะทุกคน แล้วก็ต้มไปจนปลาสุกแล้ว อันนี้เราจะต้มพร้อมกันเลย นี่เราจะต้มไปจนมันเปื่อยจนมันสุกเลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วค่อยเอามะเขือลงมาจี้กับหัวหอม ตอนนี้ฝนตกขนาดเลย เสียงมันก็อยากน้องๆเลยเนาะทุกคน ใส่มะเขือ เนี่ยเราก็ต้มพร้อมกันเลยเนาะ ปลานิลเนี่ยก็ต้องได้คั่วเอาขี้มันออกแล้วเอาเกล็ดมันออกเนาะทุกคนเนาะ
เบิ่งเบิ่งคุกกักคุกกัก
กำลังสิพริก
คุกแล้วคุกแล้ว คั่วเลยนี่คุกแล้ว สวยเลยเนาะ
นี่นะ เสียงมันก็อยากน้องๆเลยนะทุกคน เพราะว่า ฝนเริ่มลงแห้งละ
FC FC ด้วย
นะ
สักกะสีด้วย
<laughs> สังกะสีก็ห่วย แล้วหลังจากที่ปลาเอี่ยงสุกแล้วเขาต้มสุกแล้วนะทุกคนเขาก็เอาหมักเผ็ดที่เราได้จามไว้แล้วก็ หอมหัวแดง มาจี่มาปิ้ง ปิ้งไก่ เอาอันนั้นเอาไหม
ฮะ ตักป่าออก
เออ ตักปลาออกแล้วก็ใจกลางออก สังกะสีกับหัว <laughs> หัวไปเลยนะทุกคน ทั้งน้องทั้งหัว แบบฝนตกเทื่อใดนี่แบบ เปื้อนเบิด <laughs> เศร้าเนาะ พื้นมันเปื้อนเบิด เพราะว่าพื้นเราบ่ได้เทซีเมนต์หั้นนะ มันก็เลยเปียก ยามฝนเทื่อใดหา บ่อยากลงฮอดจากเฮือน <laughs> บ่อยากลงก็บ่ได้นะ เพราะมีคนเฮ็ด เราจะตักออกปะไว้ให้มันเย็นก่อนเนาะทุกคน แล้วค่อยใจบาดเดียว ค่อยเอากางมันออกหั้นนะ แล้วก็เอาแต่เนื้อมันเนาะ นี่ก็เลยต้มจนเปื่อยเลยทุกคน บ่ว่าจะเป็นปลาหรือว่ามะเขือเนาะ ต้มจนสุกจนเปื่อยเลย ทุกคน บัดนี้เราสิมาใจกางปลาออกจากปลานะทุกคน เราจะใจเนื้อปลาออกจากกาง เนี่ย เหตุผลที่นางบอกให้อันต้มเปื่อยๆนะทุกคน เวลาเราใจกางออกมันจะสบายกว่าโตที่แบบว่าเราต้มแบบบ่เปื่อยหั้นนะ คันเรือนใดมีคนน้อยก็ต้องได้เบิ่งจุบดีเนาะว่า เออ เราเอาก้างออกเบิดแล้วบ่ เรือนใดบ่มีคนน้อยก็เจ้าอันนั้นได้หั้นนะ เวลาเขาเจ้ากินลงไปแล้วรู้เลยว่ามันก้างยังออกเบิดหั้นนะ อันนี้นางล้างมือละเด้อ เฮ็ดกินแต่ครอบครัวเนาะ มาแล้วทุกคน บัดนี้เราสิมาตำกันเลย จากที่เราต้มมะเขืออีหยัง จี่มะเขือหัวหอมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ไอ้บินเป็นคนปรุง
เกลือใส่นิดนึงครับ
หัว ตำมะเขือกับหัวหอมก่อน ใส่เกลือนัวนะทุกคน ตำมะเขือหรือว่าหัวหอมมันจะบ่เต้นหลาย บ่กระเด็น แกงนะ หลังจากที่เราตำแหลกแล้วเราก็เอามะเขือลงนะทุกคน เอาผงก่อน อุ้ย เสียบอยู่ ฝนก็ตก มะเขือใส่หลายใส่น้อยตามใจเลยนะทุกคน มักแบบใดก็ใส่ มักหลายก็ใส่หลายเนาะ มักน้อยก็ใส่น้อย เอามะเขือก่อนให้มันแหลกแล้วค่อยเอาปลาลง
เดี๋ยวลูกนะ
ไม่ตำแรกเลยยัง ไปเด้อ ขั้นตอนนี้นะ ปั๊บเข้าตาเลย
เด็กนี้เนาะ
ฮะ
เด็กนี้เนาะ
มันมืดแล้วเด้ มันฝนตกแล้วมันก็ครึ้มแน่นะ มันเลยคือมืด
ได้แล้วบ่ เละแล้วบ่ ปลาลง
หลังจากที่เราตำมะเขือแล้วแล้วเนาะทุกคน เราก็เอาปลาลงเลย
ปลาเนื้อปลา
ยวกแบบนี้บ่
บ่แม่นยั่วๆ อันนั้น ยั่วๆ อันนั้นนะ
คนละยั่วบ่
ยั่วๆ อันนั้น
มักแข่นหรือว่ามักมันเป็นน้ำ คันว่ามัก
บ่มีมะแข่นใช่เนาะ แล้วแต่มะแข่นมาแซ่บได้
มันมีกลิ่นมันหั้นเนาะ แต่ว่าบ่มี บ่ค่อยเห็นในช่วงนี้ บ่เห็น
บ่แม่น หรือว่า
บ่มักแบบบ่มีน้ำหลาย มักแบบเนื้อปลาล้วนๆ
ผักหอม
ว้าว แล้วก็เอาผักหอมลงนะทุกคน หอมบัวใบที่เราได้ซอยไว้ แซ่บขนาดเลย บ่ได้กินโดนโดนเมนูนี้ มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน
เอาละบ่
เป็นอันนั้นหั่นบ่ เป็นอันชุดกีฬาเตะบาลฮะ นี่มีน้องชาย หลานชาย หลาน
น้องชายคนละ 10
ใส่เย็น อันนี้นะ พอกินเป็นข้าวเจ้านะทุกคน เพราะว่ากระเพาะขึ้น กินข้าวเหนียวหลาย เป็นอะไร บิ๊ก แซ่บบ่
แซ่บอยู่บ่
เป็นหยัง ถ้าเราบ่แซ่บ
เขาจะส่งเธอกลับบ้าน
ส่งแกกลับบ้าน พาจะลงโทษเจ้า มาเด้อ กินข้าวนำกัน มันก็มีผักกับเนาะ เป็นผักกาดขาว ผักกะหล่ำ แล้วก็มะเขือ หัวบ่ อันนี้ก็หัวเลยเนาะ
ขึ้นอย่างอื่น มื้ออื่นนะ ขึ้นไปติดให้นะ
เอาอันนี้นะ อันหยังบ่ สกอต
มันมีอันเนาะ ติดอยู่
เออ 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 นั่นแหละ ติด มันพอบ่ พอแก้ขัด
สำตามีเงิน ช่วงนี้บ่มีเงิน
เป็นหยัง
หมดโต
เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เด็กแล้ววะ
ติดเครื่อง เครื่องหยังก็มีแต่แพงหมด
ม่อนที่หน้ามาเดี๋ยวเอ้ย เห็นตก
มันกินข้าวปุ้น
นั่นค่ะ
นั่นมัน
มันไปยัง
แม่มันให้ข้าวปุ้น
มันไปยัง
ไปซื้อเครื่อง
เครื่องมันฮะ
เครื่องใช้ค่ะ
มันกินร่วมเหมือนกันไปนะ
แซ่บเนาะ ถังขยะเหลืองๆ อ่ะ มันห่วงมันไหลมา
<laughs> วันนี้เปียกวันอีบาปหลาน
เปียก
เป็นอย่างบ้า อดทน เปียกตัวนั้นก็ยังเปียกมาแล้ว
แข่งคนมาแต่น้ำมือเลย
มันเลย
สองห้อง
กูนอนอยู่
นอนแล้ว
อ๋อ ลืมสั่งหมักแตง
นอนแล้ว มันฮอดยามมา
ฮะ อยากมา
นอนแล้วมันฮอดยามมา ต้องได้มา
ขึ้นนอนแล้ว แต่ขึ้นมาตอนเช้า
อ่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นางกับไอ้บินก็พาทุกคนมาเฮ็ดแจ่วปลานิลใส่มะเขือนะทุกคน สำหรับใครที่อยากไปเฮ็ดกินก็ขั้นตอนตามที่นางถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเลยเนาะ มันบ่มีหยัง ก็บ่ได้ยากนะ เป็นเมนูง่ายๆ บ้านๆ สำหรับคลิปนี้ พวกเราสามคนต้องขอตัวกินข้าวกันนะ เดี๋ยวน้องอายกล้อง
บิ๊กงูมาบิ๊ก
โอ้ย งัว โอ้ย
หมู
งัวเฮาบ่จัก ใส่คอๆ เลย
หมูเจ้า
อ่ะ ทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครมาก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เนาะ และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเฮาเด้อ คลิปหน้าพวกเฮาสิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังนั้นต้องติดตามนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบาย